สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว กำลังจะอ่านคู่มือใช้ชีวิตขั้นพื้นฐาน ตอนนี้กำลังจะอ่านหนังสือเล่มนี้ เสียงระฆังดังขึ้น หน้าต่างขึ้นมาว่าเตรียมตัวสู่สนามรบ แล้วก็ได้มาโผล่ที่ห้องเลือกอาวุธ ได้คิดอย่างถี่ถ้วนแล้วเลือกหอก และข้อความขึ้น ถูกส่งไปที่กองทหารพลหอกที่หก เมื่อมาถึงก็แปลกใจ ครั้งที่แล้วเมื่อมาก็ประจันหน้าเลย แต่ครั้งนี้เขามาโผล่ที่ปราสาท ตอนนี้เขาอยู่ในแถวและมีเสียงกองทัพ มีคนที่ดูแล้วบอกเลยว่าคนระดับคนละระดับกัน เมื่อชายคนนั้นเดินออกมาชายที่เดินมาก็แนะนำตัว ฉันคือราชาซามัตที่ได้รับแต่งตั้งให้มานำพวกคุณในสนามรบครั้งนี้ การรบครั้งนี้คือการปกป้องปราสาท และพวกคุณต้องปกป้องผมให้ได้ในเวลากำหนด ในศึกนี้เหมือนเราจะได้เปรียบ เพราะงั้นทุกคนพยายามเข้า แล้วหน้าต่างก็เด้งขึ้น จงปกป้องราชาของคุณให้ได้ เป็นเวลาสามเดือน เมื่อหน้าต่างหายไปก็มีนายพลพูดขึ้น กองพลหอกที่หกตามฉันมา กำแพงเมืองใหญ่มาก และมาประจำการที่กำแพงนี้ เวลาตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังขึ้น เมื่อแสงสว่างขึ้น กองทัพของศัตรูมากมายได้ล้อมปราสาทนี้ ศัตรูจากระยะไกลกำลังเคลื่อนทัพเข้ามา ผู้บัญชาการตะโกน ธนูเตรียม เมื่อทหารศัตรูเข้ามาอยู่ในระยะยิงแล้วก็ยิงโจมตี เขาที่อยู่ในหน่วยพลหอกที่หกมองคนที่กำลังโดนลูกธนูปักเข้าที่ตัว คนตายมากมาย แต่กองทัพของอีกฝ่ายก็ไม่น้อยลงเลย แล้ววันนี้ก็ผ่านไป เมื่อกลางคืนก็ได้จัดเวรยามและคืนนี้ก็ผ่านไป แล้วก็เป็นแบบนี้ไปอีกหนึ่งเดือน ที่อีกฝ่ายเข้ามาโดนลูกธนู แล้ววันนี้ที่ผ่านมาหนึ่งเดือน ในกองทัพมีรายงานว่าธนูของเราหมดแล้วครับ ตลอดเวลาหนึ่งเดือนเขาแทบทำอะไรไม่ได้เนื่องจากยังมีหัวหน้าอยู่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะต้องสู้ระยะประชิด และกองทัพอีกฝ่ายเหมือนจะรู้ ได้มีกลุ่มทหารหลายกลุ่มแบกบันไดมาปีนกำแพงจุดที่เขารับผิดชอบก็มีทหารบุกมาเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ การเลือกหอกมาถือว่ามีประโยชน์มาก ชายที่ปีนขึ้นมาก็ถูกเขาสังหาร เธอฆ่าคนก็ไม่ได้รู้สึกแปลกเท่าไหร่ และเขาก็ทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ ทำให้วันนี้เขาฆ่าคนไปสิบคนแล้ว ก็เป็นแบบนี้ไปอีกหนึ่งเดือน แล้วความรู้สึกว่าควรชนะได้ ทำให้ทหารคนทหารบางคนมีกำลังใจ แล้วในวันต่อมาของเดือนที่สอง ศัตรูได้ยกทัพพลธนูเข้าประชิดกำแพงยิงยิงใส่ ทำให้เริ่มเสียเปรียบ